We are the supporters, and we come from Liverpool. Allez, allez, allez.
กราบสวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ REDS TIME Talk เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวรอบโลกลูกหนังกันนะครับ และก็ความพร้อมแชมเปี้ยนลีกนะครับ ในเกมที่ลิเวอร์พูลเจออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับแชมเปี้ยนลีกเนาะเนื่องจากเกมลีกเลื่อนนะครับ และยังมีข่าวล่าสุดมาว่าเกมลีกอาจจะเลื่อนนะครับ วันที่ สิบเจ็ด อาทิตย์นี้เลื่อนไปแล้วเนาะวันที่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด นะครับ อาจจะเลื่อนนะ วันที่ สิบเจ็ด มีคู่สเปอร์พบเลสเตอร์นะครับ น่าจะเลื่อนนะ สิบแปด นี่เป็นเบรนท์ฟอร์ดพบอาร์เซนอลและเชลซีลิเวอร์พูลน่าจะเลื่อนนะครับ เรื่องจากมีเรื่องของพิธีของควีนอลิซาเบธที่สองนะครับ ก็ต้องรอติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับต่อไป มาที่ข่าวแรกนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ หลังจากที่น่าจะมีข่าวย้ายทีมตอนมกรานะครับ อยู่ที่ว่าจะเป็นทีมอะไรนะครับ เมื่อวานเราพูดถึงนาโปลีไปแล้วนะครับ วันนี้มีข่าวกับเกรแฮมพอตเตอร์นะครับ ผู้จัดการทีมใหม่ล่าสุดของเชลซีนะครับ มีข่าวว่าสนใจโรนัลโดนะครับ ไปยืนกองหน้าตัวเป้านะครับ แล้วก็คู่เอ่อมีตัวสำรองเป็นโอบาเมยองด้วยนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับข่าวนี้ อีกข่าวหนึ่งนะครับ อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเคยนะครับ แมนยูสนใจคว้าตัวอาริอาสนะครับ อาริอาสเนี่ยโดนแอตเลติโกมาดริดปล่อยฟรีมานะครับ แมนยูอาจจะต้องการแบ็คขวามาเสริมอารอนวิสซาก้านะครับ มาที่ข่าวต่อมานะครับ มาที่เชลซีกันบ้างนะครับ เชลซีผู้รักษาประตูของเชลซีนะครับ ตอนนี้ฟอร์มตกมากเลยนะ เมนดี้นะครับ ต้องหนาวหนาวร้อนๆแล้วเมื่อผู้ผู้จัดการทีมนะครับ คนใหม่อย่างเกรแฮมพอตเตอร์เล็งลูกทีมเก่านะครับ ที่อยู่ทีมไบรตันนะครับซานเชสนะครับที่ตกเป็นข่าวนะครับ คาดว่าจะย้ายตัวช่วงมกรานะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบสี่ คนนี้นะครับ มาที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ นี่เลย ที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ ก่อนจะไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับ เรามาดูปัญหาของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ก่อนนะครับ ที่ทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจนะครับ ให้ ห้า ข้อนะครับ เกมรุกที่น่ากลัวดุดันนะครับ หายไปจุดหนึ่งเนี่ยน่าจะอยู่ที่ซาดิโอมาเน่ย้ายไปด้วยนะครับ และหลุยส์ดีอาร์ตยังทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่นะครับ และก็อย่างที่ผมบอกทุกๆคลิปนะครับ ทุกทีมจับทางได้แล้วว่าลิเวอร์พูลขึ้นทางริมเส้นเท่านั้นนะครับทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่มีความน่ากลัวเลยนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ และก็นักเตะหลักนะครับ ข้อสองนักเตะหลักฟอร์มหลุดนะครับ ทุกคนนะครับ เช่นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ นี่คือหลักๆเลยนะที่ไม่เจ็บ แต่ไม่ดีนะครับ ส่วนข้อสามเนี่ยเป็นการบาดเจ็บนะครับ การบาดเจ็บเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับ เป็นผอ.โรงพยาบาลกันหมดเลย โดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์นะครับ ซึ่งมีอาการบาดเจ็บ เยอะมากๆ เยอะที่สุดในลีกแล้วล่ะครับ มิดฟิลด์เราที่บาดเจ็บนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ก็คือปัญหาในการจบสกอร์นะครับ เมื่อเกมรุกขึ้นมาไม่ได้ มันก็มาถึงข้อนี้นะครับ การจบสกอร์ไม่ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีใครมีความมั่นใจเลยนะครับ ในตำแหน่งกองหน้านะอ่ะสสังเกตศูนย์หน้าตัวเป้าตอนนี้ โจต้าหายเจ็บแล้ว โจต้า เฟอร์มิโน นูเยสนะครับ ยังไม่มีใครที่เป็นตัวหลักได้เลย และก็มันฝากผีฝากไข้ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะ ข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดนะครับสำหรับที่ทำให้ผลงานทีมย่ำแย่นะครับ ก็คือเกมรับนั่นเองนะครับ เกมรับเป็นหลุมเป็นบ่อมากมายนะครับ โดยโจโกเมสมาติฟฟานไดก็หลุดฟอร์มนะครับ ทุกคนหลุดฟอร์มหมดเลย ทำให้มีข้อเสนอเข้ามานะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของทีมบอกว่า เฮ้ย งั้นเอง drop เอ่อเทรนต์ไหม drop เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วลองเอาโจโกเมสไปเล่นแบ็คขวาได้ไหม ซึ่งโจโกเมสอ่ะยืนแบ็คขวามานะครับ ตอนเด็กๆเล่นได้น่าจะเกมรับดีกว่านะครับ อาจจะทำให้เกมรับแข็งแกร่งกว่าเทรนต์ก็ได้ แต่ในเรื่องของมิติเกมรุก ก็ต้องพึ่งมิดฟิลด์นะครับ มิดฟิลด์ด้านขวานะครับ เพื่อป้อนบอลไปให้โมซาร่าลากตัดเข้าไปยิงด้วยซ้ายนะครับ ต้องลองดูนะครับว่า กุนซือของเรานะครับ จะกล้าให้โจโกเมสไปไหม เพราะโจโกเมสไม่น่าจะยืนเซนเตอร์ได้แล้วนะครับ นี่คือปัญหา ห้า ปัญหาหลักๆนะครับ ของทีมเรานะครับ และเกมแชมเปี้ยนลีกวันนี้ไม่ได้เลื่อนออกไปนะครับ เกมแชมเปี้ยนลีกที่จะถึงนี้นะครับ เราก็มา preview กันนะ ว่าเราเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสองนัดหลังสุดนะครับลิเวอร์พูลชนะอาแจ็กซ์ หนึ่งศูนย์ และก็ลิเวอร์พูลบุกไปชนะอาแจ็กซ์ หนึ่งศูนย์ เช่นกันนะครับที่บ้านนะครับสองนัดหลังสุดที่เจออาแจ็กซ์ก็จะสังเกตได้ว่ายิงประตูได้แค่ลูกเดียวนะ คือซึ่งแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเราไม่สามารถคาดการณ์ได้นะ อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าแชมเปี้ยนลีกหรือยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ย ถ้าเราจะเก็งใครว่าใครจะชนะนะ ผมบอกได้คำเดียวเลยเนาะบ้านใครบ้านมันครับ เพราะว่าไม่เคยเจอกันมาก่อน แล้วตัวผู้เล่นไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ทีมพวกนี้คือทีมระดับสูงของลีกทั้งหมด ทีมระดับแชมเปี้ยนทั้งหมดนะครับ เราจะมาเออชื่อชั้น เพราะว่าลีกรองค่าสัมประสิทธิ์ลีกน้อยกว่าอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ บ้านใครบ้านมันนะ ซึ่งวันนี้นะครับเรามาดูความพร้อมของลิเวอร์พูลก่อนนะครับ มาติฟนะครับคาดว่าจะได้ลงแทนโจโกเมส เดียโก้โจต้าหายเจ็บแล้ว คาดว่าจะได้ลงตัวจริง อันอันนี้ส่วนตัวนะ เพราะยังไม่ได้ประกาศชื่อนะ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะให้โอกาสดิโอโก้โจต้าบ้างนะครับ แต่ตามสื่อหลาย ๆ สื่อก็ยังให้นูเยสเป็นตัวจริงนะ แต่ส่วนตัวผมอยากให้ลองนะครับ ลองโจต้าบ้างนะครับ โจต้ากับเฟอร์มิโนก็เป็น false nine ที่อยู่ในระบบเรามาตลอดนะครับ มาที่ระบบการเล่นนะครับ Ajax อัมสเตอร์ดัมยังใช้ระบบเดิมนะครับ ก็คือ สี่ สาม สาม นะ แนวรับ ทิมเบอร์นะครับ แล้วก็ดาลี่บินนะครับ ตัวเก่านะครับ ก็คือยังมีตัวสตาร์ดังมากมายเลยนะครับเอนเนตเทเลอร์นะครับ คุมแดนกลางอ่ะอัมวาเรสนะครับ กองหน้าเนี่ยโหดมากนะดูซานทาดิตนะครับ ยิ่งย้ายไปยิ่งแก่ยิ่งดีนะครับ ดูทานซาดิตคูดอสมันเป็นตัวหน้าเป้าเช่นเคยนะครับ และก็หน้าซ้ายเป็นสตีเฟนเบิร์กไวเหมือนเดิมนะครับ นี่คืออันตรายนะ ไม่ใช่ไม่อันตรายนะครับอาแจ็คในลีกนี่คือยิงกระจุยกระจายนะครับ ก็ลิเวอร์พูลก็ต้องระวังเหมือนกันนะ อาจจะโดนอาจจะเสียประตูได้นะครับ แมตช์นี้เพราะว่าแจ็คอัมสเตอร์ดัมเป็นทีมที่ต่อบอลได้ดีนะครับ แต่มาในระบบเดียวกันนะ แผงมิดฟิลด์สามตัวนะครับ เมื่อเทียบกับลิเวอร์พูลก็ <laughs> เหี้ยก็พอๆกัน อ่ะ เรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลที่ระบบ สี่ สาม สาม เช่นเคยนะครับ เป็นอาริซอนเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับ แบ็คขวา เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ซึ่งตอนนี้เทรนต์ไม่ไม่อยู่ในใจคุณแล้วนะครับ น่าจะลองเปลี่ยนดูบ้างนะครับ เจติปนะครับ โจเอลมาติปได้ลงตัวจริงแน่นอนนะครับ นัดนี้คู่กับเวอร์กิลฟันไดนะ แบ็กซ้ายนะครับซิมิคาร์ยังนั่งสำรองอยู่นะครับ เป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับ นี่คือรายชื่อที่ back four ที่สวยดีนะ จริงๆ แล้วผมคิดว่าชุดนี้ถ้าอยู่ในช่วง top form เนี่ยคือแข็งแกร่งนั่นแหละนะ มิดฟิลด์สามตัวนะครับ ยังไว้ใจฮาวิเอเลียตนะครับ และก็ฟาบินโย และคนที่เซอร์ไพรส์กลับมาลงตัวจริงนะครับ คือติเอโก้มาแล้วนะครับ Professor ของเรานะครับ กลับมาลงตัวจริงแล้วนะครับ กองหน้านะครับเป็นซาร่าดีอาร์ตเป็นปีกนะครับสองด้าน โดยที่ striker นะครับเป็นดาวินดูนเยสนะครับ นี่คือที่สำนักข่าวต่างประเทศให้ไว้นะ อย่างที่เราบอกไปแหละเราอยากให้โจต้าลงมากกว่านะเฟอร์มิโน่เนี่ยผมไม่ได้ติดขัดอะไรนะเฟอร์มิโน่คิดว่าเกมลีกยังอันตรายนะครับ แต่แชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมผมอยากลองดูความเร็วของโจต้า และก็มาเจอกับกองหลังที่ไม่ได้เร็วมากนะครับของอาแจ็คนะครับ น่าจะมีประโยชน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันที่แชมเปี้ยนลีกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจบเกมเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาชบมาพูดคุยในไลฟ์กันนะครับสำหรับวันนี้รายการ Red Time Talk ก็ขอขอบคุณทุกท่านเช่นเคยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางนะครับ กด sub ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราจะมาพูดข่าวต่างๆนะครับของฟุตบอลทั่วโลกและก็ลิเวอร์พูลเช่นเคยครับ สวัสดีครับวันนี้
A few moments later.
ความพร้อมนะครับเอาเลยไหม สเปนนะครับของแบรนท์ฟอร์ดนะซานเชสนะครับเอาใหม่ มันหาชื่อไม่เจอ เอาตัดข่าวนี้ทิ้งไปเลยนะ เอาข่าว ตัดอ่าต้องเป็นคนตัด เออ ตัดอ่าตัดเบื้องต้น อ่า เอาใหม่